ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง He Said นะครับ วันนี้ธีมของเราคือ NCAA Championship นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขัน นักแข่งขันกอล์ฟในระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้น่าจะนำเรื่องของการที่เราถ้าเราจะ ไปเป็นนักกอล์ฟ ใน NCAA ก็คือทีมมหาวิทยาลัยที่เขาแข่งกันอยู่ในลีกที่เรียกว่า NCAA นี้เนี่ย มันมีอะไรที่ มีความจำเป็นบ้าง ขอบอกก่อนว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมนำมาจากเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ ชื่อว่า mytpi dot com ที พี ไอ ย่อมาจากอะไร ก็คือ Titleist เนี่ยแหละครับ Performance Institute นะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ my คือ my เลยนะครับ mytpi dot com มีเรื่องของคอลัมน์ต่างๆ เรื่องของบทความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเล่นกอล์ฟ สุขภาพนะครับ หลายๆอย่าง มีหลายบทความที่น่าอ่านนะครับ บทความอันนี้เป็นเรื่องของการที่ เขาบอกว่าการที่เราอยากจะไปเป็นนักกอล์ฟ NCAA เนี่ย เราต้องมีอะไรอยู่บ้าง มันเป็นเรื่องของการ observe นะครับ หรือการคอยสังเกตมาในช่วงเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปใน NCAA เขาสรุปมานะครับได้ สาม ประเด็นด้วยกัน ว่าถ้าคุณอยากเป็นนักกอล์ฟ NCAA หนึ่ง be fast ก็คือต้องมีความเร็วหัวไม้ คือว่าไงว่าต้องตีไกลนั่นเองนะครับ เขาเคยไปสำรวจล่าสุดเลยนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า เอานักกอล์ฟ NCAA ซึ่งอยู่ในทีมมหาวิทยาลัยโคโลราโดนะครับ เป็นนักกอล์ฟทีมผู้ชาย สิบ คน นะครับ มาวัด speed ของหัวไม้ เชื่อไหมครับ เก้า คนจาก สิบ คน เพราะทีมหนึ่งเขามี สิบ คนนะครับ เก้า คนจาก สิบ คนเนี่ย average ของ club head speed มีค่าเท่ากับ หรือมากกว่าความเร็วเฉลี่ย ของ club head speed ใน พี จี เอ Tour ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ไมล์ per hour นั่นคือความเร็วเฉลี่ยหัวไม้ใน พี จี เอ Tour เด็ก เก้า คนจาก สิบ คนในทีมมหาวิทยาลัยโคโลราโด มีค่าเท่ากับหรือมากกว่า คนที่มากที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไมล์ per hour สูงนะครับ ทีมผู้หญิงบ้างอันนี้ไปวัดจากมหาวิทยาลัยอาร์คันซอ นักกอล์ฟผู้หญิง สาม คนมีความเร็ว speed หัวไม้เกิน หนึ่งร้อย ครับ ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตีไกลน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเราอยากจะไปเล่นใน NCAA เป็นสิ่งที่เราต้องมีแน่ๆ สอง นะครับก็คือต้องฟิต เขาพูดถึงเรื่องของฟิตเนสนั่นเอง ก็คือเรื่องของการบริหารการออกกำลังกายในส่วนของฟิตเนสนั้น ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับกอล์ฟ เขาไปสัมภาษณ์นะครับโค้ชของทีมมหาวิทยาลัยนี่แหละนะครับ เก้าสิบ กว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบ คนนี้บอกเลยว่าโปรแกรมฟิตเนสถูกบรรจุ อยู่ในโปรแกรมกอล์ฟของมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมีการบริหารร่างกาย การทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง พูดง่ายๆฟิตเนส ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สมควรทำแล้ว มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำจะต้องมี เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้เป็นนิสัยในการเข้ายิม เพราะนั่นคือที่ที่ทำให้ร่างกายเรานั้นฟิตอยู่เสมอ ก็จะทำให้ performance ของเรานั้นค่อนข้างที่จะคงที่และมีมาตรฐานนั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายนะครับ นอกเหนือจากต้องตีไกล ต้องเข้าฟิตเนสแล้วก็ต้องตีสกอร์ต่ำด้วย เขายกตัวอย่างจากมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับ ยู เอส ซี U of Southern California U ดัง Ivy League ด้วยนะครับ นักกอล์ฟในทีมมือหนึ่งเมื่อปีประมาณ สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ ตอนนั้นคือเจนนิเฟอร์ส่งนะครับ เฉลี่ยสกอร์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าห้า พอมาปี สองพันสิบแปด นะครับ แพตตี้ ทวัฒนกิจ เป็นมือหนึ่งของ ยู เอส ซี สกอร์เฉลี่ย หกสิบแปด หมายความว่าผ่านไปประมาณ สิบ ปี นะครับ สกอร์เฉลี่ยดีขึ้น สามจุดห้าห้า stroke อันนี้เฉพาะทีม ยู เอส ซี นะครับ สถิติอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น ทีมผู้หญิงนะครับที่ชนะ NCAA ประเภททีมของทีมหญิงเนี่ยนะครับเมื่อปี สองพันเก้า เนี่ยนะครับอันนั้นทีมตอนนั้นเป็นทีมอาริโซนานะครับ สกอร์เฉลี่ยเนี่ย สองร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า นะครับ และเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปีที่แล้วนี่เอง นะครับ ทีมจาก ยู เอส ซี ครับคว้าแชมป์ไปทีมผู้หญิง สกอร์รวมของทั้งทีมคือ สองร้อยแปดสิบสี่จุดห้า สิบ ปีให้หลัง สิบเอ็ด stroke นะครับที่ต่างกัน และอีกหนึ่งตัวอย่าง อันนี้จะเห็นเลยว่าวัดพิวัฒนาการขนาดไหน นะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ มือหนึ่งของนักกอล์ฟหญิงใน NCAA คือเจนนี่ ชัวศิริพร ตอนนั้นสกอร์เฉลี่ยคือประมาณ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ ยี่สิบ ปีให้หลังนะครับ ยี่สิบ ปีให้หลังก็คือ สองพันสิบแปด เอาเฉพาะผู้หญิงที่ได้ recruit เข้ามาเล่นใน NCAA โดยเฉลี่ยแล้วสกอร์คือ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสาม หมายความว่า จากที่เคยเป็นมือหนึ่งของ NCAA ด้วยสกอร์เฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดเก้าห้า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย สกอร์เดียวกันเนี่ยปัจจุบันนี้แค่เป็น recruit ก็คือแค่ได้เข้าไปเล่นเฉยๆ ก็คือเอาง่ายๆว่าเฉลี่ยคุณต้องตีประมาณ เจ็ดสิบสอง ถึงจะได้รับคัดเลือกเข้าไปเล่นในทีม NCAA ต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ กล่าวโดยสรุปได้ว่า ถ้าคุณอยากจะเป็นนักกอล์ฟ NCAA หนึ่งนะครับ ต้องตีไกล สอง ต้องมีความฟิตเข้าฟิตเนสประจำสม่ำเสมอ และ สาม ต้องตีสกอร์ต่ำเป็นพิเศษ อีกอันนึงนะครับที่อยากจะให้มองในเชิงลึก อันนี้คือที่ผมพูด ผมพูดเมื่อปี สองพันยี่สิบ เพราะนั้นเราต้องวางแผนเราดีๆ ถ้าเราเข้าปีหน้าสกอร์เฉลี่ยหรือสกอร์ต่างๆที่ผมพูดเนี่ยมันพอจะเป็นตัวอย่างได้ แต่ถ้าคุณอีก ห้า ปีเข้าอีก สิบ ปีเข้า อาจจะต้องเผื่อสถิติเหล่านี้ไว้ด้วยแล้วกัน นะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะมีนักกอล์ฟน้องๆหลายๆคนที่อยากจะมาแผ่ที่เข้า NCAA เพื่อฝึกปรือ เกมกอล์ฟของเรา ซึ่งผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะได้รับการฝึกฝนจากมหาลัยชั้นนำนะครับ ทีมกอล์ฟชั้นเยี่ยมพัฒนาฝีมือแล้ว ยังจบมหาวิทยาลัยได้ดีกรีมาทำให้เรามีทางเลือกว่าจบแล้วจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพ หรือจะออกมาทำงานก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้สำหรับนักกอล์ฟที่สนใจที่จะเข้า NCAA นั่นเอง ขอตัวไปออกรอบก่อนนะครับ